วันเกิดใครคะ วันเกิดใคร เอ๊ะเกิดใคร เย้
อ่ะปีนี้ลูกก็หนึ่งขวบแล้ว ให้ลูก แข็งแรงนะน่ารักขึ้นทุกวันนะลูกนะ ขอให้ลูก สุขภาพแข็งแรงน่ารักจุกก่อน อืม
เออ
นะอ่าลองพร้อมกัน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานอธิษฐานก่อน อธิษฐานเลยลูก อ้าว มาเด้ Do you เอาเป่าเค้ก อืม